คุณมาถูกที่แล้วล่ะ ถ้าคุณเคยสงสัยว่าบ้านขยับได้ร้อนขึ้นได้ หรือทำงานได้ยังไง โดยที่พลังงานดูเหมือนจะไม่หายไปไหนเลย เตรียมตัวพบกับความจริงได้เลย นี่ไม่ใช่แค่วิดีโอวิทยาศาสตร์ทั่วไป แต่มันคือวิดีโอที่จะมาเชื่อมโยงทุกอย่างให้เข้าใจกัน คุณกำลังดูวิดีโอที่ใช่แล้ว มีบางสิ่งขยับ มีบางสิ่งเปลี่ยนแปลง แต่พลังงานกลับไม่ลดลง รู้สึกเหมือนได้อะไรมาฟรีลี่ จริงหรือ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เราจะมาดูกันว่า พลังงานทำงานได้โดยไม่สูญเสียอะไรไปเลย จริงหรือไม่ เป็นไปได้ไหมที่จะได้การเคลื่อนไหว ความร้อน หรือแสงสว่าง โดยไม่ใช้พลังงาน ธรรมชาติให้ของฟรีจริงหรือ หรือมีอะไรซ่อนอยู่ Hi มีบางอย่างแปลแน่กำลังเกิดขึ้น คุณทำบางสิ่งที่รู้สึกเหมือนต้องใช้ความพยายาม คุณออกแรง พลักคุณยกของคุณวิ่ง คุณใช้พลังงานของคุณ แต่เมื่อคุณวัดพลังงานก่อนและหลังมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลย มันยังคงเท่าเดิม ดูเหมือนไม่มีอะไรหายไป แต่ถึงอย่างนั้นก็มีบางอย่างที่ถูกทำไปแล้ว กล่องถูกเลื่อนรถไหลลงเนินความร้อนเพิ่มขึ้น พลังงานที่ใช้ไปทั้งหมดหายไปไหน หรือจริงๆแล้ว มันมาจากไหนกันแน่ ดูเหมือนพลังงานถูกใช้ไป แต่ตัวเลขกลับบอกเป็นอย่างอื่น ธรรมชาติให้ของขวัญคุณฟรี งั้นเหรอ นี่เป็นช่องโหว่ที่ซ่อนอยู่หรือเปล่า โบนัสพลังงานลับๆที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความลึกลับนี้ชวนให้เราเข้าไปสำรวจลึกเข้าไปในหัวใจของวิชา physics เข้าไปในฟันเฟืองที่มองไม่เห็น ซึ่งขับเคลื่อนโลกของเรา ดูเหมือนว่ามีงานที่ถูกทำไป แต่พลังงานยังคงเดิม เหมือนกลเม็ดของนักมายากล ปริมาณรวมยังคงเท่าเดิม แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงวนเวียนอยู่รอบพลับ เพื่อไขปริศนา นี้เราต้องตามหาความจริงเบื้องหลังพลังงาน มันทำอะไรกันแน่ งานเกิดขึ้นได้อย่างไร หากไม่มีการเพิ่มอะไรเข้าไปเลย จักรวาลเล่นอย่างยุติธรรม หรือมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในที่แจ้ง มาตามรอยเบาแหดตรวจสอบหลักฐาน และเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับพลังงาน การเปลี่ยนแปลงและภาพลวงตาของอาหารกลางวันฟรีกันเถอะ พลังงานเป็นหนึ่งในแนวคิดที่สำคัญที่สุดในวิทยาศาสตร์ แต่ถ้ามีคนถามคุณว่าพลังงานคืออะไรกันแน่ คุณอาจจะหยุดคิดสักครู่ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถจับต้องได้ คุณมองไม่เห็นมันโดยตรง แต่พลังงานมีอยู่ทุกที่ มันให้แสงสว่างในบ้าน ชาร์จโทรศัพท์มือถือให้พลังงานกับร่างกายของเรา ขับเคลื่อนรถยนต์ให้พืชเจริญเติบโต และทำให้ดวงดาวส่องแสงพลังงานเป็นเหมือนเส้นไหที่มองไม่เห็นที่เชื่อมโยงทุกสิ่งในจักรวาลเข้าด้วยกัน พลังงานคือความสามารถในการทำงาน หรือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ฟังดูอาจจะน่าเบื่อ งั้น เรามาทำให้มันน่าตื่นเต้นขึ้นหน่อย ลองนึกภาพซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่มีชื่อ ไม่มีหน้าตา หรือไม่มีชุด แต่สามารถเปลี่ยนร่างได้หลายแบบ และทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ นั่นแหละคือพลังงาน มันสามารถกลายเป็นการเคลื่อนที่ความร้อนแสงไฟฟ้า หรือแม้แต่เสียง มันสามารถยกจรวดให้พลังงานกับการเต้นของหัวใจ หรือทำให้ดอกทานตะวันเติบโตพูดให้ง่ายขึ้นไปอีก เมื่อใดก็ตามที่มีสิ่งใดเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงร้อนขึ้นสว่างขึ้น หรือส่งเสียง นั่นแหละ คือพลังงานอยู่เบื้องหลังมัน แล้วพลังงานนี้มันซ่อนอยู่ที่ไหนล่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ซ่อนหรอก แต่มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไปตอนที่รถวิ่งบนถนนมันมีพลังงานจลน์ หรือพลังงานของการเคลื่อนที่ เวลาเราดึงคันธนูหรือยกค้อนขึ้น เรากำลังให้พลังงานศักย์หรือพลังงานที่ถูกเก็บไว้ พอเรากินอาหารร่างกาย เราก็รับพลังงานเคมี ซึ่งเป็นพลังงานที่ให้พลังงานกับกล้ามเนื้อและสมองของเรา ตอนที่เราเสียบปลั๊กโทรศัพท์ พลังงานไฟฟ้าก็จะไหลเข้าไปในแบตเตอรี่ เวลาเรารู้สึกร้อนจากแสงอาทิตย์ เรากำลังรู้สึกถึงพลังงานความร้อน แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้พลังงานน่าอัศจรรย์ มันไม่หายไปไหน และมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากไหน มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณลองถูมือสองข้างเข้าด้วยกัน มือของคุณจะอุ่นขึ้น เกิดอะไรขึ้น กล้ามเนื้อของคุณใช้พลังงานเคมีจากอาหาร เพื่อขยับมือของคุณ และแรงเสียดทานเปลี่ยนการเคลื่อนไหวนั้นให้เป็นความร้อน ไม่มีพลังงานถูกสร้างขึ้นหรือถูกทำลายไป มันแค่เปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แนวคิดนี้เรียกว่ากฎการอนุรักษ์พลังงาน และเป็นหนึ่งในกฎที่สำคัญที่สุดในวิทยาศาสตร์ทั้งหมด อีกสิ่งหนึ่งที่เจ๋งมาก พลังงานมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา มันไหลและเปลี่ยนรูปแผงโซลาร์เซลล์รับพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ และเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าลำโพง รับพลังงานไฟฟ้า และเปลี่ยนเป็นเสียงพืชรับแสงจากดวงอาทิตย์ และใช้มันในการเจริญเติบโต เปลี่ยนเป็นพลังงานเคมีที่เก็บไว้ โทรศัพท์ของคุณ ตู้เย็นของคุณ หัวใจของคุณกำลังใช้พลังงานอยู่ตลอดเวลา คุณอาจสงสัยว่าพลังงานจะหมดไปไหม คำตอบขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาของพลังงานปริมาณพลังงานทั้งหมดในจักรวาลยังคงเท่าเดิม แต่พลังงานบางรูปแบบ เช่นเชื้อเพลิงฟอสซิลใช้เวลาหลายล้านปีในการสร้างและสามารถใช้หมดไปได้ ส่วนพลังงานอื่นๆ เช่นแสงแดดและลม เป็นพลังงานหมุนเวียนที่ถูกเติมเต็มอยู่เสมอ พลังงานคือสกุลเงินของชีวิต มันให้พลังงานกับทุกสิ่งที่เราทำ รู้สึกเห็นแห่และรับรู้มันมองไม่เห็น แต่ปฏิเสธไม่ได้ และถึงแม้เราจะสัมผัสมันไม่ได้ แต่เราก็สัมผัสมันได้ในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลองแสงวาบของฟ้าผ่า หรือความอบอุ่นของอ้อมกอดพลังงาน มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ก่อร่างสร้างโลกในแบบที่สวยงามและลึกลับ หลักการเดียวกันนี้ใช้ได้กับหลายได้อย่างในชีวิตประจำวันของเรา เครื่องยนต์รถยนต์เผาผลาญน้ำมัน แล้วเปลี่ยนเป็นการเคลื่อนที่ความร้อนและเสียงไฟ ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ และเปลี่ยนเป็นแสงสว่างพลังงานในตัว เมื่ออย่างเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหนหรือเกิดขึ้นมาเองอย่างน่าอัศจรรย์ มันแค่เปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง พลังงานก็เหมือนกับจิ๊กซอว์ คุณสามารถย้ายชิ้นส่วนหมุนหรือจัดเรียงใหม่ได้ แต่คุณจะไม่มีทางได้ชิ้นส่วนมากขึ้น หรือน้อยลงกว่า ตอนเริ่มต้นจำนวนชิ้นส่วนทั้งหมดจะเท่าเดิม แม้แต่ในระบบที่ไม่ได้ปิดหมายถึงมีการแลกเปลี่ยนพลังงานกับโลกภายนอก กฎนี้ก็ยังคงใช้ได้ ตัวอย่าง เช่นถ้าห้องของคุณอุ่นขึ้น เพราะเครื่องความร้อนแสดงว่าพลังงานเข้ามาในห้องจากที่อื่น ถ้าคุณเปิดหน้าต่างและความร้อนออกไปพลังงานไม่ได้หายไปไหน มันแค่เคลื่อนที่ไปอยู่ในอากาศข้างนอก ดังนั้นแม้ว่าพลังงานจะเข้าหรือออก ถ้าคุณนับรวมทุกอย่างพลังงานทั้งหมดก็ยังคงเท่าเดิม หลักการนี้สำคัญมากจนนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรใช้มันเพื่อศึกษาและออกแบบสิ่งต่างๆมากมาย ตั้งแต่โรงไฟฟ้าไปจนถึงยานอวกาศ การเข้าใจการไหลและการเปลี่ยนแปลงของพลังงานเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้สิ่งต่างๆทำงาน มันช่วยอธิบายว่าทำไมบางสิ่งจึงเป็นไปไม่ได้ เช่นเครื่องจักรกลที่ทำงานได้ตลอดไป โดยไม่ต้องป้อนพลังงานนั้น เครื่องจักรกลที่เรียกว่าเครื่องจักรนิรันดร์เหล่านี้จะละเมิดกฎการอนุรักษ์พลังงาน เพราะพวกมันจะต้องสร้างพลังงานจากความว่างเปล่าในระดับที่ใหญ่ที่สุด กฎนี้ยังคงใช้ได้ในดวงดาวหลุมดำกาแล็กซี และทั่วทั้งจักรวาลพลังงานเคลื่อนที่และเปลี่ยนรูป แต่พลังงานรวมยังคงเสมอกฎการอนุรักษ์พลังงาน เตือนเราว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ โดยไม่เสียอะไรเลยทุกแสงที่ส่องสว่างเครื่องยนต์ทุกเครื่องที่ทำงาน และคลื่นทุกลูกที่ซัดเข้าหาฝั่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของสมดุลที่มองไม่เห็นและสมบูรณ์แบบนี้ ในชีวิตประจำวันเรามักจะพูดว่าเราทำงานเสร็จแล้ว เมื่อเราพยายามอย่างหนักหรือทุ่มเทความพยายามไปเยอะ ตัวอย่างเช่น การถือถุงของชำหรือการทำความสะอาดห้องทำให้เรารู้สึกเหมือนทำงาน เพราะเราเหนื่อย แต่ในทาง physics คำว่า งานมีความหมายที่เฉพาะเจาะจงมาก และไม่ได้หมายถึงแค่ความพยายามในทางวิทยาศาสตร์ งานจะเกิดขึ้นก็ต่อ เมื่อแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปทิศทางของแรงนั้น ถ้าไม่มีการเคลื่อนที่ก็จะไม่มีงานเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม สมมุติว่าคุณออกแรงดันกำแพงเต็มที่เป็นเวลา 10 นาที กำแพงไม่ขยับ แต่คุณรู้สึกเหนื่อยในทาง physics งานที่คุณทำคือศูนย์ นั่นเป็นเพราะว่าวัตถุคือกำแพงไม่ได้เคลื่อนที่ การที่จะเกิดงานในทาง physics ได้ต้องมีสองสิ่งเกิดขึ้นคือ แรงและการเคลื่อนที่ในทิศทางของแรงนั้น สูตรพื้นฐานของงานคือ งานเท่ากับแรงคูณ ระยะทาง นั่นหมายความว่า ปริมาณงานที่ทำขึ้นอยู่กับแรงที่ใช้ และระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ ถ้าคุณยกกล่องขึ้นจากพื้น แล้ววางไว้บนโต๊ะ คุณกำลังออกแรง และกล่องก็เคลื่อนที่ขึ้น คุณได้ทำงานแล้ว ถ้ายกของหนักหรือยกขึ้นที่สูงกว่าเดิม คุณก็ทำงานมากขึ้น งานมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับพลังงาน เมื่อคุณทำงานคุณกำลังถ่ายโอนพลังงาน พลังงานนั้นต้องมาจากที่ไหนสักแห่ง ซึ่งปกติแล้วก็คือกล้ามเนื้อของคุณ แบตเตอรี่หรือมอเตอร์ เมื่อคุณยกหนังสือกล้ามเนื้อของคุณจะแปลงพลังงานเคมีเป็นพลังงานกลพลังงานนั้นถูกส่งผ่านไปยังหนังสือ ซึ่งตอนนี้มีพลังงานศักย์โน้มถ่วง เนื่องจากมันอยู่สูงขึ้นจากพื้นลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เมื่อคุณกลิ้งลูกบอลไปบนพื้นพลังงานของคุณจะเปลี่ยนเป็นการเคลื่อนที่ของลูกบอล การเคลื่อนที่นั้นเรียกว่าพลังงานจลน์ ถ้าลูกบอลช้าลงและหยุดในที่สุด มันไม่ได้สูญเสียพลังงาน แต่มันเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อน เนื่องจากแรงเสียดทานกับพื้นดังนะพ้นพลังงานทั้งหมดจึงยังคงอยู่ เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบไปนี่คือจุดที่ความเชื่อมโยงระหว่างและพลังงานปรากฏชัดเจน งานเป็นเพียงวิธีที่มองเห็นได้ว่าพลังงานเคลื่อนที่และเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ในทาง physics งานเกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนพลังงานเสมอ มันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างแรงการเคลื่อนที่และพลังงาน คุณไม่สามารถทำงานได้หากไม่มีพลังงานและพลังงานจะเคลื่อนที่เสมอ เมื่อทำงานเสร็จ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมงานจึงเป็นส่วนสำคัญในการทำความเข้าใจว่าเครื่องจักรทำงานอย่างไร เครื่องยนต์ทำงานอย่างไร คนเคลื่อนไหวอย่างไร และพลังงานไหลผ่านระบบอย่างไร การเข้าใจความหมายทางวิทยาศาสตร์ของงาน ช่วยให้เรามองโลกต่างออกไป มันอธิบายว่าทำไมบางสิ่งถึงเคลื่อนที่พวกมันได้รับผลพลังงานมาอย่างไร และทำไมพลังงานถึงไม่ถูกสร้างขึ้นหรือถูกทำลาย เพียงแค่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนรูปไปงาน ไม่ใช่แค่แนวคิดทางวิทยาศาสตร์ แต่มันเป็นเครื่องยนต์ที่อยู่เบื้องหลัง ทุกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวและเติบโต พลังงานไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวนะ พลังงานที่พบบ่อยๆก็มี พลังงานจลน์ พลังงานศักย์ พลังงานความร้อน พลังงานเคมี พลังงานไฟฟ้า และพลังงานเสียง พลังงานจลน์คือพลังงานของการเคลื่อนที่อะไรก็ตาม ที่เคลื่อนที่ อย่างเช่น นกบินรถไฟวิ่งบนราง หรือล้อที่กำลังหมุน ล้วนมีพลังงานจลน์หาย ยิ่งเคลื่อนที่เร็ว หรือยิ่งมีน้ำหนักมาก ก็ยิ่งมีพลังงานจลน์มาก พลังงานศักย์คือพลังงานที่ถูกเก็บไว้ มันคือพลังงานที่สิ่งของมี เนื่องจากตำแหน่งหรือสภาพของมัน หินที่อยู่บนขอบหน้าผามีพลังงานศักย์โน้มถ่วง เพราะแรงโน้มถ่วงสามารถดึงมันลงมาได้ หนังยางที่ถูกยืดออกหรือสปริงที่ถูกบีบอัด ก็เก็บพลังงานศักย์ไว้ รอที่จะถูกปลดปล่อยออกมา พลังงานความร้อนคือพลังงานความร้อนครับ มันมาจากการเคลื่อนที่ของอนุภาคเล็กๆสสารทั้งหมด ยิ่งอนุภาคเหล่านี้เคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งมีพลังงานความร้อนมากขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณรู้สึกถึงความอบอุ่นจากเครื่องทำความร้อน หรือสัมผัสถ้วยชาร้อน คุณกำลังรู้สึกถึงพลังงานความร้อนที่ไหลเข้าสู่ผิวของคุณ พลังงานเคมีถูกเก็บไว้ในพันธะระหว่างอะตอมและโมเลกุล เราพบมันในอาหารเชื้อเพลิงและแบตเตอรี่ เมื่อคุณกินกล้วย หรือเมื่อน้ำมันเบนซินเผาไหม้ในเครื่องยนต์รถยนต์ พลังงานเคมีจะถูกปล่อยออกมา และเปลี่ยนเป็นการเคลื่อนที่ความร้อนหรือแสงสว่างพลังงานไฟฟ้า มาจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้า มันไหลผ่านสายไฟ เพื่อให้พลังงานแก่ไฟคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดของเรา เมื่อคุณกดสวิตช์คุณกำลังเริ่มการเคลื่อนที่ของพลังงานไฟฟ้า พลังงานเสียงเกิดขึ้น เมื่อบางสิ่งสั่นสะเทือนการสั่นสะเทือนเดินทาง เป็นคลื่นผ่านอากาศหรือน้ำและไปถึงหูของคุณ ดนตรีเสียงพูด และแม้แต่เสียงฮัมของตู้เย็นล้วนมีพลังงานเสียง สิ่งที่ทำให้พลังงานน่าสนใจคือมันสามารถเปลี่ยนแปลงระวางรูปแบบเหล่านี้ได้ง่ายตัวอย่างเช่น เมื่อคุณปั่นจักรยานขึ้นเนินกล้ามเนื้อของคุณ ใช้พลังงานเคมีจากอาหาร เมื่อคุณถึงยอดเขา พลังงานนั้นจะกลายเป็นพลังงานศักย์ จากนั้นเมื่อคุณขี่ลงพลังงานศักย์จะเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ ถ้าคุณเบรกการเคลื่อนไหวนั้น จะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อน เนื่องจากแรงเสียดทาน ถ้าคุณตะโกนขณะปั่นจักรยาน พลังงานบางส่วนก็จะกลายเป็นเสียงพลังงานไม่เคยหายไปไหน มันแค่เปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ลองนึกภาพพลังงานเหมือนกับสิ่งที่เปลี่ยนรูปร่างได้ มันอาจดูเหมือนการเคลื่อนที่ความร้อนในฟ้าหรือเสียง แต่มันก็ยังคงเป็นสิ่งเดียวกันอยู่ข้างใต้ การเข้าใจรูปแบบของพลังงานเหล่านี้ และวิธีที่พวกมันเปลี่ยนรูปช่วยให้เราเข้าใจจากการทำงานของจักรวาลดวงดาวส่องแสงอย่างไร เครื่องจักรทำงานอย่างไร พืชเติบโตอย่างไร และเราเคลื่อนไหวและใช้ชีวิตอย่างไร ตอนแรกเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่างานมันเกิดขึ้นได้เอง เหมือนมีเวทมนต์อะไรแบบนั้น คุณเห็นโดรนบินขึ้นจากพื้นลอยนิ่งๆ แล้วก็พุ่งไปบนฟ้า มันเคลื่อนที่มีไฟกระพริบมีเสียง แล้วก็ปรับระดับความสูงกลางอากาศได้ด้วย แต่พอวัดพลังงานก่อนและหลังการเคลื่อนที่ปรากฏว่าพลังงานรวมเท่าเดิมแล้วกิจกรรมทั้งหมดนี้มันมาจากไหนล่ะ มันเป็นของแถมฟรีหรือเปล่าโดรนสร้างพลังงานเองได้หรอ นี่เป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยบางทีคนเราคิดว่าถ้าระดับพลังงานก่อนและหลังเหตุการณ์ดูเหมือนไม่เปลี่ยนแปลงงานที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นก็คงฟรี แต่ในทาง physics มันไม่ใช่แบบนั้น สมมุติว่าเริ่มต้นด้วยพลังงาน x หน่วยในระบบทำงานบางอย่าง เช่นขยับอะไรบางอย่างทำให้ร้อนขึ้นทำให้เกิดเสียงหรือเปลี่ยนแปลงในบางรูปแบบ เมื่อเสร็จแล้ววัดพลังงานอีกครั้งปรากฏว่ายังคงเป็นหน่วย มันดูแปลกแท้เรารู้สึกว่าพลังงานถูกใช้ไปมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น งานถูกทำแต่ตัวเลขกลับไม่เปลี่ยน มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า หรือว่าเราได้งานฟรีจริงๆ แล้วไม่ใช่ไม่มีอะไรผิดพลาด และไม่มีอะไรฟรี งานที่ทำไปไม่ได้มาจากไหนและไม่ได้ถูกเพิ่มเข้าไปบน x หน่วยเดิมกุญแจสำคัญในการไขปริศนานี้คือพลังงานไม่เคยหายไป และไม่เคยถูกสร้างขึ้นมาจากความว่างเปล่า มันแค่เปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง พลังงาน x หน่วยเรามีก่อนเริ่มงานนั้น มีทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่ใช้ในการทำงาน เป็นส่วนหนึ่งของระบบตั้งแต่เริ่มต้น มันแค่เปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่เมื่อมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้ามีของเล่นไขลานแล้วคุณไขลานคุณก็ให้พลังงานใส่ที่เก็บไว้ไว้ในหน่วย เมื่อคุณปล่อยมันนั้นของเล่นจะเคลื่อนที่ไปข้างงานจน นั่นคือพลังงานจลน์ บางทีมันอาจจะส่งเสียง หรือว่าหยุดนั่นคือพลังงานเสียง และพลังงานความร้อน แต่ทั้งหมดนั้นทั้งการเคลื่อนที่ความร้อนเสียงมาจากพลังงานนิดหน่วยเดียวกันกับที่คุณเริ่มบนมาคนต้น มันเป็นแค่การจัดเรียงใหม่งานถูกทำใช่ แต่พลังงานที่ทำงานนั้นมาจากสิ่งที่ระบบมีอยู่แล้ว พลังงานสำหรับงานไม่ใช่สิ่งพิเศษใช่ มันเป็นส่วนหนึ่งของงบประมาณ พลังงานดั้งเดิม เปลี่ยนจากพลังงานที่เก็บไว้หรือจัดระเบียบไว้ เป็นการเคลื่อนที่ความร้อนหรือเสียงที่มีประโยชน์ อันเหมือนกับการใช้เงินที่คุณมีอยู่แล้ว ยอดรวมไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือหายไป มันแค่ย้ายจากส่วนหนึ่งของระบบไปยังอีกส่วนหนึ่ง จักรวาลรักษาสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ และงานทุกอย่างที่คุณเห็นเป็นเพียงพลังงานที่เปลี่ยนรูปร่าง ความสับสนนี้ที่คิดว่างานเป็นเหมือนของแถม เป็นสาเหตุที่บางครั้ง คนเราจินตนาการถึงสิ่งต่างๆ เช่นเครื่องจักรนิรันดร์ แต่ในวิชา physics จริงๆ แล้วเครื่องจักรแบบนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก ในทางวิทยาศาสตร์ระบบปิด คือการจัดการที่ไม่มีอะไรเลยทั้งพลังงานและสสารเข้าหรือออกได้ ลองนึกภาพกล่องที่ปิดผนึกอย่างสมบูรณ์อะไรก็ตาม ที่อยู่ข้างในกล่องคือทั้งหมดที่คุณต้องใช้ไม่มีอะไรเข้าและไม่มีอะไรออก ระบบแบบนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการศึกษาว่าพลังงานมีพฤติกรรมอย่างไร เพราะเราสามารถติดตามทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายในได้ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลจากภายนอก เมื่อมีสิ่งใดเคลื่อนที่ร้อนขึ้นสว่างขึ้น หรือส่งเสียงภายในระบบปิด หมายความว่ามีการใช้พลังงาน แต่พลังงานไม่ได้มาจากแหล่งใหม่ พลังงานนั้นมีอยู่แล้วข้างใน มันแค่เปลี่ยนรูปแบบระบบปิด ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ทดสอบกฎการอนุรักษ์พลังงานเนื่องจากไม่มีอะไรเข้าหรือออกได้ จึงง่ายต่อการดูว่าพลังงานเคลื่อนที่และเปลี่ยนแปลงอย่างไร ถ้าส่วนหนึ่งของระบบได้รับพลังงานส่วนอื่นต้องสูญเสียพลังงานในปริมาณเท่ากัน ความสมดุลที่สมบูรณ์แบบนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถติดตามพลังงานได้ทีละขั้นตอน ระบบเปิดคือระบบที่สามารถแลกเปลี่ยนทั้งพลังงานและสสารกับสิ่งรอบข้างได้อย่างอิสระ ต่างจากระบบปิดที่เก็บทุกอย่างไว้ข้างในระบบเปิด มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลาเรียนานทั้งหมด ภายในระบบเปิด จึงสามารถเพิ่มขึ้น ลดลงหรือคงที่ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เข้าหรือออกจากระบบพลังงาน สามารถเหิดเข้าสู่ระบบเปิดได้หลายวิธี ตัวอย่างเช่น แสงแดดเพิ่มความร้อนให้กับเรือนกระจก การกวนหม้อเพิ่มพลังงานกล และการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงในรถยนต์ เพิ่มพลังงานเคมี การกระทำเหล่านี้เพิ่มพลังงานของระบบ โดยนำพลังงานจากภายนอกเข้ามาพลังงานสามารถออกจากระบบเปิดได้เช่นกัน ความร้อนสามารถระเหยไปในอากาศและสสาร สามารถนำพาพลังงานออกไปได้ เช่นไอเสียจากเครื่องยนต์หรือของเสียจากร่างกายมนุษย์ สิ่งเหล่านี้จะลดพลังงานภายในระบบการแลกเปลี่ยน ทั้งสสารและพลังงาน ทำให้พลังงานทั้งหมดของระบบเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าพลังงานภายในระบบเปิดจะเปลี่ยนแปลง แต่กฎการอนุรักษ์พลังงานยังเป็นจริง นั่นเป็นเพราะกฎนี้ใช้กับระบบเปิด และสภาพแวดล้อมโดยรวม เมื่อเรามองภาพรวมและพิจารณาทั้งสองอย่างรวมกันเป็นระบบที่ใหญ่กว่า เราจะพบว่าพลังงานรวมยังคงที่เพียงแค่ย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ระบบเปิดช่วยเราเข้าใจการทำงานของสิ่งต่างๆในชีวิตจริง ร่างกายของเรา เครื่องยนต์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ล้วนเป็นระบบเปิด พวกมันรับพลังงานใช้พลังงานในทำงาน แล้วปล่อยพลังงานบางส่วนกลับคืนออกมา การไหลเวียนของพลังงานอย่างต่อเนื่องนี้ เนี่ยแสดงให้เห็นว่าในขณะที่แต่ละระบบอาจได้รับหรือสูญเสียพลังงาน แต่พลังงานโดยรวมในระบบที่รวมกันยังคงเท่าเดิม พลังงานไม่เคยหายไปไหน ในแง่ของการหายไปเลย เพียงแต่พลังงานบางส่วนอาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้ เวลาเราใช้พลังงานกับเครื่องจักรหรือชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ พลังงานส่วนหนึ่งมักจะเปลี่ยนเป็นความร้อนเสียงหรือแรงสั่นสะเทือน ซึ่งเป็นรูปแบบที่เราไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ง่ายๆ เราเรียกสิ่งนี้ว่าการสูญเสียพลังงาน ถึงแม้พลังงานจะยังคงอยู่ แต่ก็ไม่สามารถนำมาใช้กับงานที่เราต้องการได้อีกต่อไป ยกตัวอย่าง เช่น เครื่องยนต์รถยนต์พลังงานเคมี จากน้ำมันเบนซินทำให้รถยนต์เคลื่อนที่ได้ แต่เครื่องยนต์ก็ร้อนขึ้นและเกิดเสียงดังด้วยความร้อน และเสียงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานที่คุณเติมเข้าไปรถยนต์ใช้พลังงานบางส่วนในการเคลื่อนที่ และบางส่วนก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบที่ใช้ประโยชน์ได้น้อยกว่า นี่คือที่มาของคำว่าประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพบอกเราว่า พลังงานที่ป้อนไปมีเท่าไหร่ที่เปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ที่ใช้งานได้ ถ้าเครื่องยนต์มีประสิทธิภาพ 40% หมายความว่ามีเพียง 40% ของน้ำมันเชื้อเพลิงเท่านั้นที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของรถ ส่วนที่เหลือสูญเสียไปเป็นความร้อนหรือเสียงเครื่อง จากการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น จะสิ้นเปลืองพลังงานน้อยลง และทำงานได้มีประโยชน์มากขึ้น หลอดไฟแบบดั้งเดิมให้แสงสว่างในห้อง แต่ก็มีความร้อนสูงมาก ความร้อนนั้นคือพลังงานที่สูญเสีย ไปทางกลับกันหลอดไฟ LED เปลี่ยนพลังงานที่ป้อนเข้าไปเป็นแสงสว่างได้มากกว่า และเป็นความร้อนน้อยกว่า ทำให้มีประสิทธิภาพมากกว่า สิ่งนี้ช่วยวิศวกรสร้างเครื่องจักรที่ฉลาดขึ้นและลดการสูญเสียได้ พลังงานหมุนเวียนมาจากแหล่งต่างๆ เช่นแสงอาทิตย์ลมและน้ำ และความร้อนใต้พิภพ ซึ่งเป็นพลังงานจากธรรมชาติที่ไม่มีวันหมดต่างจากเชื้อเพลิงฟอสซิลที่มีจำกัด และก่อมลพิษ แหล่งพลังงานหมุนเวียนจะถูกเติมเต็มโดยธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง พวกมันไม่ได้สร้างพลังงาน แต่เป็นการแป้งพลังงาน กังหันลมจะรับพลังงานจากการเคลื่อนที่ของอากาศ และเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า พลังงานน้ำจะเปลี่ยนการเคลื่อนที่ของน้ำให้เป็นพลังงานไฟฟ้าในแต่ละกรณี พลังงานที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติจะถูกเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่เราสามารถนำไปใช้ได้ ไม่มีพลังงานสูญหายหรือเพิ่มขึ้น ในกระบวนการนี้ มีเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบพลังงานหมุนเวียน พิสูจน์ให้เห็นว่าเราสามารถตอบสนองความต้องการของเราได้ โดยไม่ทำลายกฎของธรรมชาติ พลังงานหมุนเวียนเป็นวิธีที่สะอาด มีประสิทธิภาพและยั่งยืนในการให้พลังงานแก่ชีวิตของเรา โดยไม่ทำลายโลก หลังจากที่เราได้สำรวจพลังงานในหลายๆ รูปแบบ ทั้งการเคลื่อนที่การเปลี่ยนรูป และการที่มันไม่มีวันหายไป ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าพลังงานฟรีไม่มีอยู่จริง การตามรอยพลังงานทำให้เราค้นพบความจริงที่อยู่เบื้องหลังปริศนานี้ จักรวาลหยุดทำเสมอ ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้น ไม่มีอะไรหายไป มีแต่การเปลี่ยนรูปเท่านั้น และในการเปลี่ยนรูปนั้น คือพลังที่แท้จริงของ physics ความสามารถในการทำนาย อธิบายมีช่วงเวลาไหนในแต่ละวัน ที่คุณสังเกตเห็นพลังงานทำงานบ้าง เช่นการอุ่นอาหาร การขี่จักรยานหรือการชาร์จโทรศัพท์ ลองแบ่งปันความคิดหรือคำถามของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น เรายินดีที่จะได้ยินว่าคุณพบเจอพลังงานในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง ในฐานะ Amazon Affiliate และ Affiliate อื่นๆ ฉันจะได้รับรายได้จากการซื้อสินค้าที่เข้าเกณฑ์โดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ชอบวิดีโอนี้ไหม แล้วอยากทำวิดีโอแบบนี้บ้างหรือเปล่า เปลี่ยนข้อความให้เป็นวิดีโอสวยได้ในไม่กี่วินาที ทดลองใช้ฟรีและปลดปล่อยศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ของคุณ คุณสามารถสร้างวิดีโอได้ดียิ่งกว่าของฉันอีกนะ ไม่ต้องใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอเลย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราในเรื่องของพลังงาน กดไลค์ กดแชร์วิดีโอ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ